ทุกคนวันนี้มาพบกับตอม เออ
ลิโช
ตักอดิโชนะครับ
วันนี้น้องเขามาเต็มยศเลยครับ จะมาทำอะไรครับ
จะมาปั่นจักรยานลง
ลงเนินนะครับทุกคนผมนะก็สนับสนุนน้องเขาเต็มที่เลยนะครับ เต็มที่เลยทุกคน เต็มที่เลยครับ อย่าเพิ่งครับ มา โทษนะทุกคนกล้องจะสายๆนิดนึง
พี่เด็กต้มต้องปั่นแบบเป็นเบรกค่ะเด็ก
เร็วๆครับ มาครับทุกคนมาดู reaction ครับ หนึ่ง สองสามไปครับทุกคนไปแล้วไปแล้วทุกคน เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวครับทุกคน ไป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 เร็วได้เลยเร็วได้เลย นะทุกคน เป็นไงครับขอสัมภาษณ์หน่อยครับ สนุกไหมครับ
สนุกมากครับ
อ่าครับ ต่อไปมาถึงตาผมสักทีนะครับทุกคน